ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับบ่าว.โรจน์ในช่วง ตอนนี้จะสว่างแล้วนะ ก็ เข้ากรีดยาง หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่อง 3 วันนะครับ ถือว่าตกใช้ได้เลยทีเดียว วันนี้น่าจะตกอีกนะ ต้องรีบกรีดรีบหยอดกรดนะครับ มาดูว่าหลังจากที่ไม่ได้กรีดหลายวัน ก็เกิดจากความแห้งแล้ง ความร้อนนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำกัน มาดูว่าการไหลและผลผลิตที่จะได้ เป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่อันนี้ถือว่าเป็นมีดแรกหลังจากที่ ไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ มาดูว่ามีดเดียวเนี่ย หลังจากที่ได้รับน้ำฝนไป 3 วันติดกันเนี่ย จะ ความเข้มข้นยังอยู่ไหมหรือว่าจะจางลงไปได้ผลผลิตมากขึ้น เดี๋ยวเรามาตามดูหลังจากที่กรีดเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่ประมาณ นี่ก็ประมาณน่าจะ20ต้นนะครับ เราจะเอาให้เสร็จนะ ไปครับเดี๋ยวไปลุยต่อกัน ครับหลังจากที่หยุดไปหลายวันนะครับ เนื่องจาก ฝนไม่มี ร้อนนะครับ ความแล้งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับ ที่ ฝนตกมา3วันติดต่อกันนะครับก็ได้กรีด ยางในสวนนะครับ เรามาดูว่ามีดแรกนะครับ หลังจากที่หยุดหลายวันเนี่ย มีดแรกมันจะเป็นอย่างไร อันนี้กรีดค้างไว้นี้มีดหนึ่งนะครับ แล้วก็หยุดเป็นอาทิตย์เลย อาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะที่ไม่ได้กรีดเพราะว่ามันแล้งนะครับ ทั้งแล้งทั้งร้อน ฝนตกมา3วันติดต่อกันนี่ถือว่าเป็นมีดแรกนะครับที่ได้เข้าสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามดูนะครับหลังจากที่กรีดเสร็จแล้วมาหยอดกรดนะครับ ว่าผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้นมากน้อยเท่าไหร่นะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยได้น้อยมากนะครับ อันนี้หน้าใหม่นะครับเปิด เพราะว่า หน้าแรกหมดแล้ว เราต้องมาดูนะครับว่าหลังจากที่กรีดผ่านไปแล้วชั่วโมง2ชั่วโมง ผลผลิตที่ได้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นมาหยอดกรดนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ หลังจากที่ กรีดเสร็จแล้วนะครับก็เดินย้อนกลับมาดู ต้นที่กรีดเสร็จก่อนหน้านี้ผ่านไป ชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละตีไป2ชั่วโมงก็ได้ นะครับปรากฏว่า ดีขึ้นนะครับ ความเจือจางน่าจะเจือจางเยอะขึ้นนะครับน้ำยางก็ ไม่ข้นเท่าไหร่เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หยุดไหลแล้วนะ ตอนนี้ผ่านไป2ชั่วโมงยังไหลอยู่นะครับเห็นไหมฮะ ยังหยดอยู่นะครับ ปริมาณที่ได้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ครึ่งหนึ่งเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้ทีเดียวอันนี้ยังไม่ได้มาหยอดกรดนะครับเดี๋ยวมาหยอดกรดแล้วจะมาตามมาดูอีกทีหนึ่งว่า เขาจะให้ผลผลิต เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ กรีดเสร็จก็มาหยอดกรดนะครับก็ปริมาณที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ ถือว่า เริ่ม จะได้ผลผลิตขึ้นมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า ได้น้ำฝน ช่วยด้วยนะครับ แล้วก็การเจือจางก็ ความข้นของน้ำยางก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มีฝนมีน้ำเลี้ยงเพิ่มเข้ามานะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะลดน้อยถอยลงไป ตาม ธรรมชาตินะครับ เมื่อมีน้ำเลี้ยงเยอะเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็น้อยลงนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้สำหรับเช้านี้นะครับหลังจากที่กรีด หยุดกรีดไป 2-3 อาทิตย์เนื่องจาก มันแรงมากฝนไม่มา อากาศก็ร้อนด้วยกรีดยังไงก็ไม่ได้นะครับก็เลยต้องหยุดกรีดไปช่วงหนึ่ง ฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันก็เข้ามา เมื่อคืนนี้ผลผลิตที่ได้ อันนี้คือต้นอีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่ ถือว่าออกดีพอประมาณนะอันนี้ถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ ก็เต็มถ้วยพอดี อันนี้เป็นมีดที่2นะครับ หลังจากที่กรีดทิ้งไว้มีดหนึ่ง แล้วก็มาเข้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้หยอดกรดไปแล้ว เพราะว่า ดูฝนนะครับมืดมาอีกแล้ว ไม่แน่ใจก็เลยต้องหยอดกรดทั้งๆที่ เขายัง ไม่ได้หยุดไหลนะครับยัง หยดอยู่ ก็เลยต้องหยอดกรดไปเลยนะครับไม่งั้น ไม่ทันฝน เพราะมืดมาหมดแล้วนะฮะ ดูนะฮะมืดมาหมดแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ตกนะครับ แต่ว่าไม่แรง ต้นยางไม่เปียกนะครับ เปียกแต่ว่าแห้งตอนประมาณ สัก ตี 3รถเข้ามาแห้งแล้วนะครับไม่หมาดด้วยในแห้งเลยนะครับแต่ตกตอนประมาณสัก 4-5 โมงเย็น ถึงประมาณสัก5 ทุ่มเอ้ย4 ทุ่มหยุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตกแรงมาก แต่วันนี้มืดมาแต่เช้าเลยนะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จาก การได้รับฝนได้รับน้ำฝน นะครับ ก็ ชุ่มฉ่ำให้ผลผลิตได้ในระดับหนึ่งนะครับ